สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี bitcoin เช้านี้ยังปรับตัวลงต่อนะครับ ลงมาแถวประมาณ สามหมื่นสี่พัน นะครับ ซึ่งมีแรงกดดันทั้งปัจจัยภายนอกภายในนะครับ ล่าสุดในฝั่งเฟดเนาะก็มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นดอก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางฝั่งของ ซี เอ็ม อี Group ก็มีการ record poll ล่าสุดสูงถึงนะ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยในการปรับขึ้นดอกนะครับ รวมถึงปัจจัยภายในที่กดดันอยู่ณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ ยู เค เนาะที่มีการร่างกฎหมายที่จะสามารถเข้าไปยึดทรัพย์นักลงทุนนะครับในฝั่งคริปโตได้เลยนะถ้าเกิดเขาสงสัย ถ้าตัวร่างกฎหมายนี้แอปพูฟขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีแรงกดดันในการเทขายเกิดขึ้นได้อีกนะครับแต่ก็มีข่าวดีเนาะในฝั่งของ BlackRock ที่มีการ refi นะครับแอปพลิเคชันในการขอตัว Bitcoin Spot อี ที เอฟ ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ รวมถึงนะฮะทางฝั่ง ซี อี โอ ก็ได้มีการออกมาพูดด้วยนะว่า Bitcoin เนี่ยจะเป็น international asset ที่ทุกคนสามารถเข้าไปลงทุนได้นะครับ แต่ในฝั่งเทคนิคเนี่ยมันปรับตัว drop มาถึงโซนแนวรับสำคัญละ แล้ว position ของเราก็เก็บมาทั้งเมื่อวานเนาะแล้วก็เช้านี้เนี่ยเต็มคาราเบลเลยนะครับ รายละเอียดเทคนิคเรามองกันต่อเดี๋ยวรีบไปดูกันในคลิปครับ และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Miningpro ครับ Miningpro นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องการขุด Bitcoin นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเครื่องขุด Bitcoin พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย เรียกได้ว่าจบครบเรื่องการขุด Bitcoin ต้อง Miningpro ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ก่อนเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะคนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ และถ้าใครที่อยากจะเข้าไปแจมพูดคุยกันต่อในไลน์เป็นแชทแล้วก็ Discord นะ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนที่เป็น Supporter ของเราใน YouTube นะครับ และมีการกดสมัครตรงนี้นะ มีการอัปเดต Direction การเทรดแบบ Real Time นะครับ แล้วก็ Direction ตลาดแบบ Real Time ในชุมชนนะครับณตอนนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับเรื่องแรกเลยที่อยากจะมาอัปเดตเพื่อนๆเนาะก็คือในฝั่งของ Fear and Greed Index มีการปรับตัว drop ลงมาแถวประมาณ ห้าสิบหก นะครับณตอนนี้เพราะว่ามีความกังวลเกิดขึ้นทั้งปัจจัยภายนอกแล้วก็ภายในนะครับทางฝั่งของเฟดเมื่อคืนนี้เนาะก็มีแนวโน้มนะครับที่จะปรับขึ้นดอกแถวประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทางฝั่งของตัว ซี บี Fed Watch ล่าสุด มีการทำโพลขึ้นมานะครับก็สูงถึง แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะที่เฟดจะมีการปรับขึ้นดอกในรอบหน้านะครับก็เดี๋ยวรอดูกันเนาะซึ่งตรงนี้อีกประมาณ ยี่สิบ วันนับถอยหลังนะครับเดี๋ยวจะมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งมาไลฟ์กันด้วยนะครับรวมถึงในฝั่งเฟดเนี่ยตอนนี้เขาก็มีความกังวลหลายๆเรื่องนะครับถึงตัวเลขที่กำลังจะออกมาว่าตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับที่เขาจะปรับขึ้นเนี่ยมันสามารถกดนะครับตัวเงินเฟ้อได้จริงหรือเปล่านะครับซึ่งนี้เขาก็มีการ mention เมื่อคืนนี้นะครับรวมถึงมีข่าวดีด้วยเนาะว่าทางฝั่งของ BlackRock ได้มีการ refi นะครับ Bitcoin Spot อี ที เอฟ นะครับที่มีการยื่นแบบรอบหนึ่งเนาะทางฝั่งของ เอ ดี ซี ก็เดี๋ยวต้องรอดู ซึ่งรอบนี้มีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดด้านในนะครับซึ่งเขาเนี่ยจะ ทำการใส่ในฝั่งของ Coinbase เข้าไปเป็น เอส เอส เอ ก็คือเป็นตัวกลางที่จะเชื่อมโยงแล้วก็ recheck transaction ต่างๆ ระหว่าง NASDAQ ระหว่างทางฝั่ง เอ ซี แล้วก็ทางฝั่ง Coinbase นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเนาะแล้วก็น่าจะมีการ approve เร็วนี้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ย ซี อี โอ BlackRock ก็ได้มีการออกมาพูดนะว่า Cryptocurrency นะครับในฝั่งของตัว Bitcoin เนี่ยเขามองว่ามันน่าจะเป็น Digital Gold ได้ รวมถึงในฝั่งของตัว international asset ด้วยนะครับที่นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยสามารถเข้ามาลงทุนได้นะครับแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ด้วยนะน่าจะเป็นการปูพรมปูทางก่อนเนาะให้นักลงทุนรายย่อยเชื่อมั่นนะครับใน Bitcoin เพิ่มมากขึ้น แล้วก็เข้ามาลงทุนในตัว asset ตัวกองทุนของเขาที่เป็น fund ที่เขากำลังจะขออยู่เนาะในฝั่ง spot นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน คราวนี้ล่าสุดนะครับในฝั่ง Bitcoin ก็มีการปรับตัว drop ลงมาปิดภาพ day ไปแล้วนะครับก็ปิดไปแถวประมาณ สามหมื่นสี่ร้อย นะตอนนี้ก็มีการปรับตัวแดงลงมาต่อนะครับก็อยู่แถวประมาณ สามหมื่นสามร้อย ลงไปทิ้งไส้ด้านล่างนะครับซึ่งตรงนี้ภาพ day ก็ยังมองเหมือนเดิมนะว่ามีโอกาสที่จะย่อลงไปแถวเส้นแนวรับด้านล่างได้เนาะ อี เอ็ม เอ ยี่สิบหก แถวประมาณ สองหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ทางนี้นั้นเนี่ยต้องทำการ break time frame เล็กๆลงไปก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆอีกทีนึงในภาพ week ให้เพื่อนดูนิดนึงว่าก่อนหน้านี้ มันมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับในฝั่ง อาร์ เอส ไอ ก็คือราคาเนี่ย break ทำ high นะครับแต่ อาร์ เอส ไอ ไม่ทำ high ตามเนาะดังนั้นก็มีแรงกดดันใน week นี้นะครับในการเทขายออกมา ซึ่งถ้าเกิด week นี้อีก สาม วันเนี่ยปิดไปแล้วมีลักษณะ ของ bearish engulfing กดลงมาเนี่ยอาจจะทำให้ตลาดมีแรงกดดันในการเทขายอาจจะลงไป test แถวแนวรับด้านล่างของภาพ week ได้แถวประมาณ สองหมื่นห้าพัน อันนี้ก็ต้องลองมาระวังนะไม่ไม่ให้มันหลุดลงไป ถ้าเกิดหลุดลงไปมีโอกาสที่จะปรับลึกได้นะครับคราวนี้ในภาพ day เนี่ยถ้าไม่ปรับลึกเรามองว่าเป็นลักษณะของห้าขยายได้อยู่นะซึ่งได้มีการวิเคราะห์ ไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วก็คลิปก่อนๆแล้วว่าตรงนี้ขึ้นมาเป็นหัวหนึ่งเพราะมี sideway เกิดขึ้นแล้วก็ทำการ break high นะครับซึ่งเนี้ยถ้าเกิดมัน confirm การ drop แถวมัน สามหมื่น ลงมามีโอกาสที่จะปรับลงมาเป็นในเคสแรกก่อนได้ ซึ่งเคสแรกเนี่ยไม่ควรนี่นะที่จะเบรกทะลุ แนวรับด้านล่างนะครับแถวประมาณ สองหมื่นห้าพัน ก็คือแนวรับ Fibo อยู่แถวประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน แถวๆนี้ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็ถ้าดูการ confirm ในการปรับตัวลงในฝั่ง อาร์ เอส ไอ เนี่ยตอนนี้มันมีการเบรกนะครับตัวแนวรับ อาร์ เอส ไอ แถวประมาณ หกสิบสี่ ลงมาละก็อยู่อัปเดตล่าสุดแถวประมาณ หกสิบเอ็ด ดังนั้นเนี่ยมันเข้ามาในโซนที่แรงการปรับตัวขึ้นมันจะมีน้อยลงนะครับดังนั้นต้องรอดูนะแต่ถ้าเกิดเคสเนี้ย มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อเบรกขึ้นมาจริงๆเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปด้านบนเลย แถวประมาณ สี่หมื่น กว่าเลยนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน คราวนี้เรามาดูกันในภาพที่ย่อยกันนิดนึงหลังจากที่เราเปิด position รอบล่าสุดแล้วก็สะสม position มาเรื่อยๆนะก็มี สอง มุมมองสองเอ่อ risk reward ที่เราสามารถเทรดได้ในรอบนี้ก็คือแถวโซนที่ผมเปิดไปแถวประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะครับก็เก็บ position มาเรื่อยๆถ้าเกิดมีการเบรกลงมาก็ let profit run ไปต่อนะครับแต่ถ้าเกิดมีการปรับตัวขึ้นไปเล่นในโซนบนเนี่ยเราก็จะมีแนว การ short ด้านบนอีกแนวหนึ่งซึ่งมันมีแนวต้านที่ค่อนข้างมีแนวสำคัญเลยนะครับที่ผมมองไว้แถวแถวประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ปลายๆเนาะแถวประมาณ สามหมื่นสองพัน กลางๆแถวนี้ซึ่งมันมีการทิ้งไส้ก่อนหน้านี้ ผมก็เลยให้จุดนี้เป็นจุด bet นะครับว่าถ้าเกิดมันเบรกทะลุขึ้นไม่ได้เราก็จะเปลี่ยนมุมมองในการเทรดใหม่แต่ถ้าเกิดมันยังไม่เบรกเนี่ยเรายังมองไว้มุมมองเดิมอยู่นะครับคราวนี้ในภาพย่อยๆเนี่ยถ้าเกิดนะครับ อาร์ เอส ไอ มันมีการทำการอ่อนแรงเกิดขึ้นเนี่ยเราอาจจะค่อยๆมาลด position อีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ position เราเก็บมาค่อนข้างเต็มเลยนะครับแล้วก็แนวรับในฝั่ง Fibo ที่เรามองไว้แถวประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆนะครับของ wave สองนี้ที่จะ drop ลงมาเนี่ยนะครับหรือว่าจบห้าไปแล้วตรงเนี้ยที่ drop ลงมาเป็นสองเนี่ย ก็จะมาเคลียร์ position ในโซนกรอบด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆในห้อง okx อีกทีหนึ่งนะฮะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของเคสการปรับตัวลงลึกกันบ้างก็มีโอกาสอยู่นะครับซึ่งตรงนี้โอกาสในการปรับตัวลงเป็นเคสนี้เราจะต้องดู wave ย่อยๆในนี้นะครับว่าลักษณะการปรับตัวของเขาในรอบนี้เป็นลักษณะของการปรับตัวลงมาที่แบบเป็นห้าขาหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นห้าขาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ drop ลงมาเป็นขา A ลึกๆได้ นะครับตรงนี้ต้องรอดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะฮะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตัวแนว trend line ที่มันได้มีการเบรกลงมาแล้วเนาะ จากตัวสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยมันบ่งบอกอะไรบ้างนะครับมันบ่งบอกถึงแรงการปรับตัวขึ้นไปใหม่เนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็เลย follow ในฝั่งของการ short ลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ยังไม่มีการ เบรกทำ higher high เกิดขึ้นนะครับซึ่งแนว stop loss เนี่ยตอนแรกผมให้แถวประมาณ สามหมื่นสองพันห้าร้อย เลยนะด้านบน แล้วตอนนี้มีการเลื่อน stop loss ลงมาละแถวประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็เลื่อนมาล่าสุดเมื่อคืนนะครับแถวประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน นิดๆนะครับซึ่งเนี้ยผมก็อัปเดตเพื่อนๆเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับก็จะรอดูประเมินไปเรื่อยนะว่าแนวรับแถวประมาณ สามหมื่นสี่ร้อย เนี่ยมันมีอะไรให้เราเห็นบ้างแต่ตรงเนี้ยยังไม่มีอะไรให้เราเห็นว่ามันมีแรงซื้อกลับขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็แนวรับถัดไปแถวประมาณ สามหมื่น ถ้าเกิดลงไปจ่อแรงๆได้ก็มีโอกาสที่จะเบรกทะลุลงไปได้ นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึงคราวนี้มาดูกันในฝั่งตลาดอื่นกันบ้างนะครับดาวโจนส์เป็นยังไง เมื่อคืนนี้ก็ปรับตัวแดงย่อลงมานิดนึงหลังจากที่เฟดมีการออกมาพูดคุยถึงตัว Meeting Minute เนาะแล้วก็ในฝั่งของ NASDAQ ก็ drop มานิดนึงนะครับทองคำยังฟอร์มตัวเป็นลักษณะของ downtrend อยู่ถ้าเกิด ตอนนี้เราอาจจะเลื่อน stop loss มาแถวประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ถ้าเกิดเบรกขึ้นมาจะต้องปิด position ไปนะครับก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆเนาะซึ่งด้านบนเนี่ยก็เป็นตัวแนว stop loss แรกที่เราได้มีการอัปเดตเพื่อนๆกันไปนะครับน้ำมันนะครับยัง sideway อยู่ในกรอบนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย ก็เริ่มผงกหัวกลับขึ้นมานะเพราะว่าในฝั่งของดาวโจนส์ในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีก็เริ่มมีแรงเทขายเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเงินก็น่าจะไหลกลับไปที่ดอลลาร์เพิ่มมากขึ้นนะครับในฝั่งของคริปโตที่เราได้มีการเปิด position กันอยู่ล่าสุดเนาะ เอ อาร์ บี ก็ยัง run profit อยู่นะครับยัง run profit อยู่เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆให้เพื่อนดูด้วยใน position ล่าสุดนะครับตอนนี้ในภาพเล็กๆเนี่ยเริ่มมีสัญญาณการกลับตัวไหมในฝั่ง เอ อาร์ บี ก็ยังนะเพราะว่า อาร์ เอส ไอ ก็ยังฉีกลงมาอยู่นะครับแล้วก็แนว trend line ก็หลุดลงมาละ การปรับตัวดึงขึ้นไปก็ไม่ค่อยมีนะครับดังนั้นก็ยัง let profit run อยู่ไปเรื่อยๆนะครับ ซี เอส แซด เหมือนกันก็มีแท่งใหญ่ๆเกิดขึ้นนะครับณตอนนี้ที่เราได้มีการอัปเดตถึง risk reward ในการเทรดให้กับเพื่อนๆนะครับแนว stop loss แรกก็อยู่ด้านบนแล้วก็มีแนว stop loss อีกอันหนึ่ง ด้านขวามือตรงนี้ นะครับ ก็คือตัว low เก่าก่อนหน้าที่มัน drop หลุดลงมานะครับ ก็ให้ สอง แนวนี้ในการเทรด รวมถึง บี ซี เอส มีการ retest กลับขึ้นมานะนิดนึงนะ เพราะว่าในภาพ day เนี่ยมีการลงไป test นะครับ เส้นค่าเฉลี่ยแรก สิบสอง แรกนะครับ แถวประมาณเอ่อสองร้อยห้าสิบ ที่เราคุยกับเพื่อนว่าแถวโซนเนี้ยน่าจะมีแรงดึงกลับได้ ต้องรอดูตรงนี้ว่าเขาจะดึงกลับขึ้นไปแรงหรือเปล่า ถ้ากลับขึ้นไปแรงแนว stop loss เราอาจจะต้อง เอ่อเลื่อนลงมาแล้วก็ทำการ stop loss ไปก่อนเนาะอาจจะเป็นแถวประมาณ สองร้อยแปดสิบแปด ก็จะต้อง stop loss ไปก่อนแหละนะครับ เพราะว่าแรงการดึงกลับมันมีค่อนข้างเยอะ อาจจะไปรออีกทีด้านบนนะในการเปิด position อีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตัว position ล่าสุดกันบ้างนะครับ การ record history ในภาพ week เนาะหลังจากที่ผมได้ดึงตัว profit ที่เราเค้น performance รอบก่อนหน้านี้เนี่ยไป peak ให้เพื่อนดูนะครับ แถวประมาณ ห้าหมื่นกว่าเนาะก็ drop ลงมาตรงนี้ผม rebalance พอร์ตแล้วก็ดึงออกไป rebalance หมดเลยสำหรับตัวกำไรไม่ได้มีการเปิด position เลย แล้วก็มาเริ่ม start รอบใหม่ นะครับแถวประมาณ เจ็ดพัน กว่า ตอนนี้ก็ run ขึ้นมาละแถวประมาณหมื่นกว่านะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะว่ารอบนี้เราจะ snowball ขึ้นไปได้ไกลขนาดไหนนะครับสำหรับการเปิด position รอบนี้นะครับซึ่ง position ล่าสุดเนี่ยอัปเดตเพื่อนนิดนึงก็เปิดอยู่ในฝั่ง เอ อาร์ บี นะฮะในการ short เนาะก็ entry ไปรวมๆเฉลี่ยในแถวประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เก้า นะครับก็ถามว่าราคาการเข้าค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วในฝั่งของ บี ที ซี เนี่ยราคาไม้แรกที่เราเข้าไปเนาะท่านเพื่อนลองดู ตรงนี้ก็อยู่แถวประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่านะครับก็ไล่ short มาเรื่อยๆเนาะอันนี้เป็นการเทรดแบบการ snowball ในภาพเล็กๆ ซึ่งมันจะมีไม้ที่เราค้างอยู่ด้วยเมื่อคืนที่ผมเก็บไปนะครับแล้วก็มีไม้เมื่อเช้าที่เราเปิดไปเนี่ยก็บวกขึ้นมาละนะครับเดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะคราวนี้เพื่อนๆที่อยากจะเข้าไปแจมกันเนาะก็สามารถเข้าไปในห้อง okx Signal ได้เลยนะครับในนี้ก็จะมีการแปะ pin อัปเดต action การเทรดซึ่งมีการขยับ stop loss เรื่อยๆเนาะถ้าเกิดมาถูกทางตอนนี้ก็ stop loss เลื่อนมาที่ สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆแล้วก็ เอ อาร์ บี ก็ขยับมาที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับแล้วก็ position ล่าสุดที่ผมอัปเดตไปก็จะมีที่เปิดฝั่ง short ของพอร์ตใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ ของพอร์ตที่เรามีการอัปเดตเมื่อกี้นะครับก็เปิดอยู่ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้ง ยู ไอ ดี ในห้องเข้าร่วม okx Member แล้วกันในนี้เนาะก็เดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีห้องตัว okx File กับ okx Signal ขึ้นมาเพื่อนสามารถเข้าไปแจมกันได้ ซึ่งสามารถเข้าไปโหลดไฟล์ Excel ในการคำนวณเงินนะภาพรวมซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น overall อ่ะ overall ในการคำนวณไม่ว่าจะเป็น Bitcoin เอ่อ Crypto Stock รวมถึง Cash รวมถึงเงินที่เราต้อง reserve นะครับแล้วก็แยกมาในฝั่งคริปโตตรงนี้ด้วย ว่าในแต่ละกลยุทธ์เนี่ยเราแยกกี่เปอร์เซ็นต์ผมก็จะทำไฟล์ยิบย่อยไว้ให้ เนี่ยรวมถึงในฝั่ง ดี ซี เอ ด้วย ซึ่งกลยุทธ์ของผมเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดเราทำการเปิด position ฝั่ง short ลงมาใช่ไหมแล้วมันมี profit เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราทำการ ที พี หรือว่าทำการ make กำไรที่เรา run ลงมาเนี่ยผมก็จะเอาไปทำการเปิด grid เพิ่มเติม นะครับ เปิด grid แล้วก็เปิด ดี ซี เอ ด้วยเพื่อที่จะ run snowball ในฝั่งของตัวสัญญาที่ใช้ บี ที ซี ในการ settle รอบใหม่ ซึ่งอาจจะ ดูหน้างานอีกทีว่ามัน drop ลงไปแถวโซนไหน โซนไหนมีนัยสำคัญที่จะเริ่มเก็บสัญญาเพิ่มเติมในฝั่งของขาขึ้น ซึ่งขาขึ้นรอบที่แล้วเนี่ยเราก็ run ตั้งแต่แถวประมาณ สองหมื่นห้าพัน กว่าขึ้นมาเนาะแต่ประมาณ สามหมื่นสามพัน ที่ผมปิดไป ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกที เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆในห้อง OK Signal แล้วกันครับสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดต direction การเทรดล่าสุดนะครับซึ่งยังมองว่า Bitcoin มีการปรับตัวลงต่อได้ เพราะว่ายังไม่มีสัญญาณการอ่อนแรงในการปรับตัวลงในภาพเล็กๆให้เห็นนะครับเพื่อนๆที่มีการเปิดตามตามกันมาตั้งแต่ด้านบนนะน่าจะ happy กันหมด แล้วก็ในฝั่งของตัวห้อง OK Signal ด้วยนะเพื่อนๆสามารถเข้าไปแจมกันได้นะครับซึ่งตรงนี้ตลาดมีความกังวลด้วยกันทั้งปัจจัยภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะครับทั้งฝั่งของเฟดที่จะมีการปรับขึ้นดอก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โพลออกมาเนี่ย แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรวมถึงในฝั่ง ยู เค ด้วยที่เป็นปัจจัยภายในนะตอนนี้ว่าตัวร่างกฎหมายมันจะพูฟหรือเปล่า ถ้าพูฟเนี่ยน่าจะมีแรงกดดันในการเทขายเกิดขึ้นอีกนะครับรวมถึงในฝั่งเทคนิคก็มีแนวรับแถวประมาณ สามหมื่น นะเดี๋ยวรอดูกันว่าแถวเนี้ยจะเอาอยู่ไหมถ้าเกิดเอาไม่อยู่ก็เลย profit run กันต่อนะครับถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ